สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนสมาคมฟุตบอลประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่คุมทัพทีมชาติไทยU17 ปีนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับมาดามแป้งจัดให้ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศแต่งตั้งมาโค กอเคล เป็นผู้ ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยทีมชายU17 ปี สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศแต่งตั้งมาโค กอเคล เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี โดยเฮดโค้ชชาวเยอรมันจะเริ่มงานในทันที ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับมีโปรแกรมที่จะต้องทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบคัดเลือกหรือ 2026 AFC U17 ปีเอเชียคัพ Quality Final ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทางสมาคมได้มีการเปิดสรรหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยU17 ปีมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายในการวางรากฐาน และสร้างความแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลเยาวชนไทย เพื่อเป็นหนึ่งใน 8 ชาติที่ผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลเยาวชนโลก รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ที่จะแข่งขันทุกปีที่ประเทศกาตาร์ตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงปี 2030 ก็อตเคลนะครับเคยมีประสบการณ์เป็นนักฟุตบอล โดยเล่นอาชีพกับสโมสรเยอรมเนียฟอเรสต์เคิร์มแฮมส์สปิลเบิร์นเยอรมเนียฟีเดนสตาล โฮสเตงเกนและกามเบรนส์หลังจากนั้นก็ได้ผันตัวเองมาเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ส่วนมากจะคุมทีมในระดับเยาวชน โดยได้เริ่มต้นฝึกอบรมฟุตบอล Pro License นักเรียน พร้อมได้รับใบอนุญาตฟุตบอลระดับพื้นฐานยูฟ่า C License ยูฟ่า B License และยูฟ่า A License จนสามารถทำหน้าที่เป็นวิทยากรลูกหนังหลักสูตร FIFA C License จนในปี 2020 ได้สำเร็จการศึกษาของ AFC Pro License รุ่น 2 ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำหน้าที่เป็นผู้สอนประจำศูนย์ฝึกของสมาคมฟุตบอลเยอรมันของเมืองบรูซาว ตามมาด้วยแควนส์บาเดนก่อนที่จะก้าวไปเป็นผู้อำนวยการ หลังจากนั้นก็ได้เป็นผู้สอนของสโมสรฮอฟฟินไฮม์และอยู่ในสโมสรชุดที่เลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 5 สู่บุนเดสลีกาเยอรมัน ภายในระยะเวลา 5 ปีนะครับโคตรโหด ก่อนที่จะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาทีมฟุตบอลเยาวชนฮอฟฟินไฮม์นะครับ ส่วนประสบการณ์ในฟุตบอลในประเทศไทยนะครับก็อตเคลเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของสโมสรชนะฮอบิลเมื่อฤดูกาล 2018 ผู้ฝึกสอน FC บาเยิร์นยังขับ 2018 และตำแหน่งล่าสุดคือผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา STB Football Academy นะฮะท่านผู้ชม ที่ได้ส่งนักเตะอะคาเดมี่ไทยของเราไปเล่นที่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับอย่างเช่นทางด้านของไมคอนคาโดโซนะฮะที่อยู่ในศูนย์ฝึก STB Football Academy นะครับคนนี้เป็นคนปลุกปั้นนะครับก็ต้องบอกว่า ประสบการณ์เพียบเลยนะครับการทำงานนะครับ ซึ่งประสบการณ์ทำงานด้านฟุตบอลมีดังนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของ STB Football Academy ผู้ฝึกสอน FC Bayern Young Cup 2018 นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสโมสรฟุตบอลชนะฮอบิลฤดูกาล 2018 เป็นผู้อำนวยการกีฬาทีมฟุตบอลเยาวชน TSG Hoffenheim เป็นผู้ฝึกสอน TSG Hoffenheim นะครับก็โอ้โหมีทั้ง AFC Pro License UEFA A License UEFA B License UEFA C License เต็มไปด้วยเกียรติยศเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าได้คนมีฝีมือนะฮะเข้ามาทำงานอยู่ 17 ปีทีมชาติไทยทีมชายนะครับรอติดตามผลงานนะฮะ ด่วนบีจีปทุมเปิดตัวแข้งประวัติศาสตร์ทีมชาติลาวนะครับ นักเตะทีมชาติลาวคนแรกในประวัติศาสตร์ของ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดตัว พุทธวงศ์สังวิไลนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติลาวเข้ามาเสริมทัพ สโมสร BG ปทุมนะครับประกาศยืนยันพุทธวงศ์สังวิไลแบ็กซ้ายในวัย 20 ปีดีกรีทีมชาติลาวเข้ามาเสริมแกร่งในฤดูกาล 2025-26 เรียบร้อยนะครับสำหรับพุทธวงศ์สังวิไลนะครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร SYFC ก่อนที่จะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาล 2020 ก่อนที่ในฤดูกาล 2024-25 จะช่วยต้นสกัดคว้าแชมป์ลีกลาว 1 และแชมป์พรีเมียร์มิสเทนคัพ 1 สมัยในส่วนของทีมชาติเจ้าตัวผ่านการติดทีมชาติลาวรุ่นเยาวชนทั้งรุ่น U15 U16 U19 U23 และชุดใหญ่มาแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการย้ายมาร่วมทัพโดยรับบิดว่าผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ย้ายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BG ปทุมสโมสรแห่งนี้ผมรู้จักตั้งแต่ยังเด็กรู้จักนักเตะภายในทีมทั้งชนาธิปหรือสารัชอยู่เย็นผมอยากลงสนามช่วยทีมได้มากที่สุดผมจะพยายามทำเต็มที่เพื่อตอบแทนสโมสรและโอกาสที่ได้ย้ายมาสู่ทีมฝากถึงแฟนบอล BGPU ทุกคนขอฝากเนื้อฝากตัวจาก นักเตะประเทศลาวด้วยนะครับผมจะทำงานอย่างหนักทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรแห่งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหากย้ายเข้าสู่ BG เนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับที่ลาวแน่นอนเงินไหลมาเทมานะครับเพราะว่า ค่าเงินลาวกับค่าเงินไทยเนี่ยโอ้โหห่างกันลิบลับนะครับฉะนั้นคนนี้เนี่ยโอ้โหอนาคตเนี่ยสดใสเลยอายุเพียงแค่20 ปีเท่านั้นเองนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ ด่วนหนองบัวพิชไม่ส่งทีมแข่งขันฤดูกาล 2025 ห่วยคือเป็นจังสี่ครับหนองบัวพิช FC นะครับเตรียมตัดสินใจไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2025-2026 หลังเกิดกรณีพิพาทกับนักเตะต่างชาติที่มีการยื่นฟ้องร้องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า และมีคำสั่งให้สโมสรจ่ายเงินค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินหลัก 10 ล้านบาท บอร์ดบริหารของสโมสรพิจารณาแล้วเห็นว่าการเลือกที่จะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในโอกาสนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหากเกิดบทลงโทษเพิ่มเติมจากฟีฟ่าระหว่างที่คดียังอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้ทั้งนี้แม้ทางสโมสรมีเอกสารและหลักฐานที่แสดงว่าไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาแต่การต่อสู้ในคดีศาลกีฬาโลก CAS จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้บริหารตัดสินใจพักทีมชั่วคราวในฤดูกาลนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าหนักเลยนะฮะสำหรับหนองบัวพิช FC นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 นะฮะ ด่วนธีราทรบุญมาทันโพสต์เคลื่อนไหวประเด็นร้อนไทยกัมพูชาหลังจากที่เกิดประเด็นร้อนชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้ครับล่าสุดโกอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยโพสต์เคลื่อนไหวแล้วระบุแคปชั่นว่าตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาสเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ก็เรียกได้ว่าโพสต์เหมือนลุงเนวินเลยนะฮะก็ต้องว่าช่วงนี้ครับกระแสร้อนแรงจริงๆนะฮะนายกรัฐมนตรีของไทยเรานะครับโอ้โหไปพูดอย่างนั้นกับทางฝั่งกัมพูชานะครับโอ้โหร้อนแรงสุดๆเลยนะครับตอนนี้เป็นประเด็นดราม่าธีราทรเองก็รักชาตินะครับออกมาโพสต์เลยนะครับตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาสนะครับร้อนแรงจริงๆนะครับส่วนช่องของเอมินนะครับก็ไม่ขอยุ่งกับการเมืองนะครับแต่ที่ได้เห็นข่าวมาได้ติดตามนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหต้องเปลี่ยนนายกแล้วครับแบบนี้นะฮะแอดมินก็ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองเท่าไหร่แต่ว่าดูจากข่าวที่ออกมากระแสร้อนแรงสุดๆเลยนะครับคงคิดว่าต้องหานายกคนใหม่แล้วนะครับแบบนี้นะครับไม่ไหวจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็น รอบเช้านะครับของวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ